สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง Teeraput Channel นะครับวันนี้มีอาการอีกหนึ่งอาการครับท่านผู้ชมก็คือว่าประตูเนี่ยนะครับ มอเตอร์กระจก ไม่ทำงานเลยครับทั้ง4บานนะฮะ เดี๋ยวลองไปซูมกุญแจดูนะครับ ไม่ทำงานเลยครับทั้ง4ประตูทั้งออโต้ นะครับกระจกไม่ทำงานนะฮะอาการตัวนี้นะครับเป็นที่อุปกรณ์ตัวเดียวเลยนะครับก็ได้ตรวจสอบแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าอาการนี้นะครับอุปกรณ์ตัวที่ว่านี่มันคือตัวอะไรนะครับ ลักษณะอาการนะครับถ้าเป็นที่ตัวนี้เนี่ยนะครับกระจกจะขึ้นไม่ได้ทั้ง4บานเลยนะครับถ้าพบเจออาการแบบนี้นะครับลองตรวจเช็คดูนะครับอุปกรณ์ตัวที่ว่าก็คือเจ้าตัวรีเลย์นะครับ ตัวนี้นะครับเจ้าตัวรีเลย์มีหน้าที่นะครับควบคุมการจ่ายไฟให้กับมอเตอร์กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับของรถเก๋งนะในรถยนต์ทุกๆรุ่นนะครับก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ control นะครับควบคุมการจ่ายไฟนะครับให้กับตัวมอเตอร์นะครับตำแหน่งของรถแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะอยู่บริเวณใต้พวงมาลัยนะครับบริเวณ ฝั่งขวานะครับเดี๋ยวเราดูตำแหน่งกันนะครับว่าตำแหน่งรีเลย์ตัวนี้นะครับอยู่ตรงไหนอันนี้เป็นรีเลย์ที่เราซื้อมาแล้ว นะครับเพื่อที่จะมาเปลี่ยนนะครับตัวนี้เป็นรีเลย์มือสอง นะครับซึ่งได้มาจากแอปส้มนะฮะก็สามารถที่จะหาซื้อกันได้ นะครับเดี๋ยวมาดูตำแหน่งกันนะครับว่าตำแหน่งของเจ้า รีเลย์ มอเตอร์กระจกเนี่ยอยู่ในตำแหน่งใดนะครับ ครับในตำแหน่งของรีเลย์ไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับนะในตระกูล AE เนี่ย นะครับจะอยู่บริเวณด้านบนนะครับอันนี้ เบรกนะครับอันนี้คันเร่งนะครับจะอยู่บริเวณ มุมด้านขวานะครับจะเป็นตัวบนสุดเลยนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวเราถอดออกมาดูนะครับแล้วก็ทำการตรวจเช็คกันนะครับว่าเจ้ารีเลย์มันเสียหรือไม่นะครับ นะตัวนี้นะโอเค ครับและในขั้นตอนการตรวจเช็คนะครับพอดีถ่ายคนเดียวนะครับก็ ในส่วนของรีเลย์นะจะมีด้วยกันทั้งหมด4ขั้วนะครับ4ขั้ว2ขั้วด้านล่างนะครับ2ขั้วนี้ นะครับสีขาวเนี่ยนะครับจะเป็น ขั้ว ขดลวดสนามขดลวดแม่เหล็ก นะครับแต่เราจะต่อไฟเข้านะครับขั้วบวกด้านหนึ่งขั้วลบเข้าด้านหนึ่งนะครับแล้วดูว่ารีเลย์ทำงานหรือไม่นะครับในเบื้องต้น ครับเดี๋ยวลองตรวจสอบดูนะครับ นะถ้าเพื่อนเพื่อนได้ยินเนี่ยจะได้ยินเสียงการทำงานของรีเลย์นะครับตอนนี้รีเลย์ตัวนี้ทำงานปกตินะครับในส่วนของขดลวดนะครับเดี๋ยวดูว่าหน้า contact ของ รีเลย์เนี่ยนะครับขั้ว30กับ87เนี่ยมันต่อกันหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราตรวจเช็คดูนะครับโดยการ ต่อไฟให้รีเลย์ทำงานค้างไว้นะครับ แล้ว เราทำการ ต่ออนุกรมนะครับในส่วนของ test lamp เข้ากับขั้ว87ไฟออกนะครับ
ครับ
เข้ากับขั้วแบตเตอรี่นะครับเพื่อเช็คว่าหลอดไฟติดหรือเปล่านะครับ
เอาไฟเข้าขั้วหนึ่งนะครับ เอาไฟเข้าขั้วหนึ่งปรากฏว่า นะครับ รีเลย์ไม่ทำงาน นะครับไฟไม่ออกนะครับแสดงว่ารีเลย์ตัวนี้ นะครับ รีเลย์ตัวนี้เสียนะครับนะ โอเค ครับอันนี้เป็นรีเลย์ที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับเดี๋ยวเราดูกันว่า นะครับไฟหลอดนี้จะติดหรือไม่นะครับถ้าเราต่อแล้ว นะครับ ไฟติดครับเพื่อนๆยกขึ้น ต่อ นะครับ ยกขึ้นต่อยกขึ้นนะครับ ก็คือเราเอาอีกขาหนึ่งนะครับจิ้มเข้ากับขั้วลบโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็อีกขาหนึ่งจิ้มกับขั้วบวก โอเคนะครับก็ ถือว่า นะครับรีเลย์ตัวนี้ใช้ได้ นะครับใช้ได้ เดี๋ยวเราเอารีเลย์นะครับที่ซื้อมาใหม่ กลับไปเสียบดูนะครับแล้วก็ดูว่า มอเตอร์กระจกไฟฟ้าของเรา นะครับทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราเอา เข้าไปเสียบเลยนะครับ ก็เข้าไปในตำแหน่งเดิมเลยครับเพื่อนๆ นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเช็คมอเตอร์กระจกกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวลองดูนะครับเพื่อนๆลองกดดูเลยนะครับ มอเตอร์ลงปกติครับ ด้านซ้ายครับ
ด้านซ้ายปกติครับ หลังซ้ายครับ หลังซ้ายปกติ หลังขวานะครับ ปกติครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อนๆในแนวทางการเปลี่ยนรีเลย์มอเตอร์กระจกไฟฟ้านะครับ อาการก็คือ มันไม่ทำงานทั้ง 4 บานพร้อมๆกันเนี่ยนะครับสันนิษฐานได้เลยครับเพื่อนๆว่าเป็นในส่วนของรีเลย์นะครับ น่าจะเสียครับ
วันนี้ช่อง Teeraput Channel ก็ขอฝากความรู้ดีๆ ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ